สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาดสามคิวครึ่งนะฮะลูกค้าของยี่ห้อ KOMATSU มาให้นั่งไม่ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็ตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขาจะเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น แปด นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะหล่อๆสวยๆนะฮะเป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้เทียบมวยกับรถบ้านเราเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าบ้านเราเนี่ยไปอีกสองรุ่นนะครับลูกค้าเพราะว่าที่ศูนย์บ้านเราเนี่ยขายใหม่ล่าสุดแค่รุ่นหกนะแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นแปดแล้วนะฮะก็แน่นอนใหม่กว่ารถศูนย์บ้านเราสองรุ่นด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่อย่างนี้นะฮะรูปทรง body นะฮะก็จะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับมีความบึกบึนนะดูเท่ดู smart ดู modern สวยมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่สามแปดศูนย์รุ่นแปดนะฮะบังโคลนหลังก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นแปดเลยแล้วก็บางไม่ใช่บังโคลนหลังธรรมดานะลูกค้าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นบังโคลนหลังแบบสไลด์นะครับลูกค้าครับอ่าเขาจะไม่ได้ยึดติดกับฝาเครื่องนะฮะเขาจะสามารถสไลด์ออกได้แล้วเวลาเปิดปิดฝาเครื่องเนี่ยก็จะทำได้ง่ายกว่าตัวรุ่นเก่านะฮะที่เป็นฝาหลังแบบเขาเรียกว่าไงติดกับบังโคลนนะครับถ้าเป็นฝาหลังแบบติดกับบังโคลนเนี่ยเวลายก service แต่ละทีเนี่ยมันจะค่อนข้างหนักและก็ยกยากนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอเป็นสไลด์แล้วเนี่ยเวลา service เครื่องยนต์เนี่ยก็จะทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะเดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนนะครับนี่นะ safety จะเต็มมีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ระบบพัดลมของเขาเนี่ยก็เป็นพัดลมรุ่นใหม่เป็นพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่ความเร็วรอบเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับนี่นะฮะดีมากๆตัวนี้นะครับสวยนะฮะบังโคลนหลังพร้อมนะครับสามแปดศูนย์รุ่นแปดนะฮะสวยมากนะฮะเบอร์ยางนะฮะมาพร้อมกับยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะตามตารถตักสามคิวครึ่งแขนเขินสวยหมดทั้งสองฝั่งรอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับนี่บุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มแบบนี้เลยนะครับรอยทะลุรอยฉีกขาดไม่มีนะครับนี่สวยๆหล่อๆตัวท็อปนะครับตัวนี้นะครับอ่ะดูเกียร์กันหน่อยเกียร์จะเป็นเกียร์ torque นะฮะตามสไตล์รถตักไซส์ใหญ่นะครับลูกค้านี่เป็นระบบเกียร์ torque นะครับสภาพเกียร์ก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากนะฮะจุดรถฝุ่นนี่ไม่มีนะลูกค้าตัวนี้นะครับนี่ แห้งกริบสวยๆ lean ๆสายเสริมไม่มีแตกไม่มีรั่วนะครับนี่เดี๋ยวลอง test ตัวบังโคลนสไลด์ให้ดูนะจ๊ะนี่ ง่ายเลยนะครับปลดแค่นี้นะครับลูกค้าแล้วก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับนี่นะฮะดีมากๆง่ายมากๆแค่นี้เลยแล้วก็เวลาเปิดฝาเนี่ยก็เปิดขึ้นแค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆชิวๆนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเปิดทั้งสองฝั่งแล้วก็เดี๋ยวดูสภาพเครื่องทั้งสองฝั่งพร้อมๆกันนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยผมพอสไลด์บังโคลนออกมาทั้งสองฝั่งนะฮะก็เจอเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับลูกค้าอ่าแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะฮะจะเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นั่นเองนะครับจะเป็นเครื่องมาตรฐานเลยของเจ้าตัวสามแปดศูนย์รุ่นแปดแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆพร้อมๆกันอันนี้จะเป็นฝั่งหัวฉีดของเขาก่อนนะครับอ่ามาดูไปทีละฝั่งนะครับผม คราบเครื่องนะครับแห้งๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ นี่นะฮะฝั่งเทอร์โบเปิดรอไว้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ แห้งๆนะครับ นะครับสภาพเครื่องนะครับก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากทั้งสองฝั่งนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวปิดฝาก่อนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะมาลองขับ test ในส่วนของปั๊มกับเกียร์ของเขากันต่อนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับนะครับถัดมาด้านบนนะครับสภาพหน้าตาภายในของเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่เจ้าของเก่าดูแลรถดีมากๆนะหุ้มเบาะมาให้เรียบร้อยเลยนะครับดีมากๆนะครับนี่หน้าจอนะฮะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายชั่วโมงน้อยมากคันนี้นะครับแค่ เจ็ดพัน ชั่วโมงเท่านั้นนะครับดีมากๆตัวนี้นะครับนี่แอร์การทำความเย็นนะครับก็มาเย็นนะฮะพร้อมลุยพร้อมใช้งานบ้านเราได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะครับอ่า control เป็น control คู่แบบนี้นะครับขึ้นลงหนึ่งตัวคว่ำหงายหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูนะจ๊ะนี่นะฮะกดตัวอะไรได้สบายๆนะครับนุ่มๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะชิวๆเลยเดี๋ยวลองยกแขนให้ดูด้วยนะครับ นี่ปื๊ด นี่นุ่มมากนะครับบอกเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าปั๊มแรงพร้อมลุยพร้อมใช้งานนะจ๊ะโอเคมา test เกียร์กันต่อในส่วนของเกียร์ก็ตามไซเกียร์ทอล์กนะครับจะมีทั้งหมดสี่เกียร์ตามนี้เลยนะครับเดินหน้าสี่ถอยหลังสี่นะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันนะฮะเกียร์ manual กับ auto มาให้เราเลือกใช้ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็คือสามารถเลือกได้ทั้งสองแบบเลยไม่ว่าจะเป็น manual กับ auto นะก็แล้วแต่คนขับถนัดได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้จะลองแบบ manual ให้ดูก่อนเพราะว่าจะได้ลอง test เกียร์หนึ่งถึงสี่ได้ว่าเขาเนี่ยใช้งานได้ครบดีหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะฮะเริ่มจากเดินหน้านะฮะหนึ่งนะครับ อ่ะนะฮะถอยหลังเกียร์หนึ่งนะครับ อ่าเดินหน้าเกียร์สองนะครับ ปื๊ดนะครับ นิ่มๆนะครับ ถอยหลังเกียร์สองนะครับ ปื๊ด นะครับเดินหน้าเกียร์สามนะครับ ปื๊ด สี่นะครับ นี่นะฮะนุ่มๆนะครับเบรกดีเหยียบอยู่เลยนะครับอ่าถอยหลังเกียร์สามนะครับปื๊ด สี่นะครับนี่นะฮะ นุ่มมากนะครับบอกเลยนะครับเกียร์ก็ครบดีปกตินะเดี๋ยวลากเกียร์สี่ให้ดูด้วยนะครับนี่นะฮะเกียร์สี่ปื๊ด นี่รอรอบแป๊บเดียวไม่นานนะครับลูกค้าเรียกได้ว่าเกียร์เนี่ยทำงานได้ครบทุกเกียร์นะฮะแล้วก็รอบเนี่ยก็มาแรงแล้วก็ไวดีมากๆนะครับแป๊บเดียวมาเลยอ่ะถอยหลังให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับปื๊ด นี่นะฮะนุ่มๆนิ่มๆชุดพวงมาลัยก็นิ่มดีปกตินะตัวนี้นะครับขับง่ายๆสบายๆนะครับ feeling เนี่ยไม่เหมือนขับรถใหญ่เลยนะครับตัวนี้นะครับขับไปขับมาเนี่ยอารมณ์การขับเนี่ยเหมือนรถเล็กเลยนะครับขับง่ายมากๆนะฮะขับสบายขับทั้งวันเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีเหนื่อยแน่นอนนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันเครื่องยนต์ภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น แปด คันนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ รุ่น แปด คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อถามข้อมูลเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะสภาพเนี่ยพรีเมียมสวยมากๆนะฮะตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็พวกแรงปั๊มเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับชั่วโมงน้อยด้วยนะฮะ เจ็ดพัน กว่าเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของเขานะฮะตัวนี้ก็อยู่ช่วงสองล้านต้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะฮะติดต่อตามเบอร์โทรตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ถ้าเกิดท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ